ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
ได้ข่าวว่าชอบบาเยิร์นมิวนิกเขาจะชวนผมเอาสาวสวยเข้าบ้าน เรา จัดไป ฉัน บ้ากีฬาถึงขนาดเอาชื่อนางฟ้าร็อกอ่ะมาตั้งเป็นชื่อลูก ฉัน MARiA
ฉันพระนายเกษมถาวรศิลป์ Artist วัย สี่สิบสอง He is MARiA Munchen นิยามแห่งคำว่าขยันและสวรรค์จะมา สิบ ปีเพื่อสองปริญญา ฝึกวิชาสร้างช็อตเด็ดการวาดรูปจากมหาลัยบูรพาและศิลปากร ช็อตเด็ดเปลี่ยนชีวิตเกิดตอนฉันอายุ ยี่สิบเก้า ตอนนั้นคุณแมนเฟรดสอศิลปินเยอรมันอยากมอบทุนหลักแสน พาไทย artist ไปชมงานโอลิมปิกของศิลปะ Documenta ที่ สี่ ปีมีทีที่เมืองแคสเซิลเยอรมนีจึงติดต่อไปที่มหาลัยเพื่อหาเด็กไทยที่มีของ and สนใจ แต่ช่วงนั้นดันเป็นช่วงปิดเทอมครับ ไม่มีใครมามหาลัย ยกเว้นฉันพระนาย ที่ชอบทำงานเงียบๆคนเดียวเป็นคนเดียวที่อยู่มหาลัย โชคดียิ่งกว่าถูกหวยกันไป นี่แหละครับ ขยันและสวรรค์มันจะมาหาคุณเอง เกือบหนึ่งเดือนที่เยอรมันได้เปิดหูเปิดตาและหัวใจ จากที่เคยชอบทำงานแนวฝรั่งจ๋า ฉันเข้าใจกับความหมายของคำว่า คนจำนวนมากเดินทางไปรอบโลกเพื่อหาคำตอบของชีวิต แต่กลับมาเจอคำตอบนั้น ที่บ้าน ของเราเอง
ฉันจัดไป
เขาได้พบคำตอบ ได้พบเป้าหมายใหม่ หลังได้ทุนไปเยอรมัน ฉันจะไทยยิ่งกว่าไทย วาดรูปลึกเข้าไปสู่ความเป็นไทย เจาะเข้าไปถึงเผ่า เล่าชีวิตของคนชายขอบ ซึ่งทำให้งานของฉันพระนาย โด่งดังไปทั่วอาเซียน จากช็อตเด็ดว่าหน้าแสนบริสุทธิ์ด้วยดินสอไขและสีอะคริลิกบนผ้าใบ canvas เขาสม่ำเสมอ consistent แบบทีมบอลเยอรมันบาเยิร์นมุนเชนและแน่วแน่เหมือนนักกีฬานางฟ้าคนสวยวงการเทนนิส MARiA ชาราโพวาที่เชื่อว่าสิ่งสำคัญกว่าพรสวรรค์คือความขยันมุ่งมั่นทำมันซ้ำๆ เพราะนักสู้ที่เทพที่สุดที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่มีช็อตเด็ดเป็นพันท่าแต่เป็นคนที่ฝึกช็อตเด็ดท่าเดียวเป็นพันครั้งฉันจัดไปไม่ยั้ง กับหน้าคน ที่กำลังถูกลืม ธรรมชาติ innocence ไม่สวยบาดตา ไม่เซ็กซี่โดนใจ เขาทำมันไป แล้ววัดหัวใจกันว่าจะมีใครชอบงานแนวนี้ไหม เจ็ดปีหลังจากกลับจากเยอรมันช็อตเด็ดการวาด portrait หน้าคนในสไตล์ folk พื้นบ้านท้องถิ่นของฉันพระนาย ชนะใจรางวัลใหญ่ถึงขนาดได้รองแชมป์แห่งกรุงไทย พร้อมเงินรางวัล สองแสน บาท
ผมชอบโทมัส มุลเลอร์ อยากให้ทุกคนเหมือนเขา คุณไม่ต้องเก่งที่สุด แต่มีประโยชน์ต่อทีมที่สุดพอแล้ว
ไม่ต้องการวาดคนที่สวยที่สุด แต่ต้องการวาดความบริสุทธิ์ไร้เมคอัพปราศจากการปรุงแต่ง เพราะเรามัวแต่พูดว่าธรรมชาติดีที่สุด แต่วันนี้คนจำนวนมากศัลยกรรม สร้างภาพให้ค่าของมากกว่าคน และค่านิยมใหม่ๆนี้กำลังจะพิฆาตค่าโลกของเรา นี่คือเหตุผลว่าทำไมงานของฉันกำลังพูดถึงความจริงที่รอวันแก้ไขจากวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สงบเรียบง่ายดีงามเริ่มเสื่อมทรามถอยลงไปทุกทีหญิงสาวบริสุทธิ์ในชนบทที่ห่างไกลถูกมองเป็นของตกยุคล้าสมัยถูกนำมาทำเป็นการค้าเรากำลังสูญเสียจิตวิญญาณที่ดีงามความบริสุทธิ์ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่สุดของมนุษย์กำลังจะสูญพันธุ์
ผมอยากให้งานผมเหมือน MARiA ชาราโพวา ผมชอบคนสวยที่เป็นนักสู้
และเมื่อคุณเอาบาเยิร์นมิวนิกบวก MARiA ชาราโพวาบวกความเป็นไทยเมื่อไหร่คุณจะได้ฉันจัดไป
คุณชานครับ ได้ข่าวว่าชอบบาเยิร์นมิวนิกผมไปแกะมาจากเซฟเลย นี่คือเสื้อบาเยิร์นมิวนิกปีที่ประสบความสำเร็จที่สุดฤดูกาล สองพันสิบสาม ชุดทีมเยือนแต่ความพิเศษให้คุณธรรมดาไม่ได้อ่ะลองถือดู
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ เพราะนี่คือเสื้อบาเยิร์นแต่ข้างหลังครับ ข้างหลังนี่คือเบอร์คนไทยฮะ ไม่มีแบบนี้ในโลก นี่คุณดูนี่คือฟอนต์ซึ่งทำโดยคนไทย อยู่บนเสื้อของทีมแชมป์เยอรมันที่ได้สามแชมป์แชมป์บอลลีก แชมป์บอลถ้วย และแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ ขอมอบให้แล้วก็ผมว่าอันนี้มันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ นี่คือพวงกุญแจที่ผมเก็บมาเป็นสิบ สิบปี แต่ผมไม่เคยมีกุญแจเข้ามาสักที คาดว่ามันคงตามหาเจ้าของอยู่นะครับ ก็ขอมอบให้นะฮะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจัดไปแน่นอนครับ เขาจะสร้างปัญหาให้กับผม เพราะเขาจะชวนผมเอาสาวสวยสูงต่างชาติเข้าบ้านช่วงหน้าเคลียร์กับคุณวิว ช่วงหน้าเรา จัดไป
จัดไป ฉันจัดไป